ผวาเลขเด็ดไกรสรหลังพุ่มพวงให้โชคตรงเป๊ะ สองงวดติด เซียนหวยได้ผวาอีกงวดนี้ เข้าเต็มๆตรงๆมาแล้วสองงวด งวด สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ เจ้ามือหวยถึงกับผวาเลขเด็ดไกรสรแสงอนันต์ ขณะนี้ที่เจ้าตัวเชื่อว่าพุ่มพวงดวงจันทร์แสดงปาฏิหาริย์ให้โชค วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ว่าบรรยากาศการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามแผงสลากต่างๆ ทั่วเมืองเชียงใหม่เป็นไปอย่างคึกคัก โดยเลขเด็ดส่วนใหญ่ยังคงเป็นเลขมงคล ทั้ง สองแปด แปดสอง หกแปด แปดหก แปดเก้า เก้าแปด ห้าเก้า เก้าห้า นอกจากนี้เลขที่เกี่ยวกับพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับไปแล้วครบรอบ ยี่สิบแปด ปี และไกรสรแสงอนันต์สามีของแม่ผึ้งพุ่มพวง ได้รับความสนใจจากนักเสี่ยงโชคอย่างต่อเนื่อง ทั้งเลขวันครบรอบการจากไปของพุ่มพวง เลขรถส่วนตัวของไกรสร หลังจากที่มีผู้ติดตามและรับโชคลาภมาแล้วสองงวดติดกัน งวดนี้ทะเบียนรถ เก้าหกเจ็ดแปด กับ แปดสามสี่เจ็ด และเลขที่บ้าน ห้าสองเก้า ของไกรสรยังคงได้รับการจับตาอย่างมาก และบังเอิญตรงกับเลขอั้นของเจ้ามือหวยใต้ดินด้วย เช่น หกเจ็ดแปด ห้าสองเก้า เจ็ดแปด แปดเจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดสี่ เป็นต้น โดยวันนี้ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบไกรสรแสงอนันต์ที่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเก้าทับห้าสองเก้า หมู่บ้านสวนนนทรี อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นบ้านพักส่วนตัวของไกรสร พร้อมพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับเลขเด็ดที่บรรดานักเสี่ยงโชคติดตามกัน หลังจากถูกรางวัลมาแล้วสองงวดติด ทั้งนี้ไกรสรบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถือว่าน่าเหลือเชื่อกับตัวเองและคนที่รู้จักที่ต่างฮือฮากันยกใหญ่ เชื่อว่าในงวดที่สองที่ผ่านมาพุ่มพวงมาให้โชคกับบรรดาแฟนเพลงและคนที่รักพุ่มพวง และเป็นการแสดงปาฏิหาริย์ตามที่ตัวเองและน้องเพชรลูกชายอธิษฐานขอ อยากให้พุ่มพวงแสดงปาฏิหาริย์ให้ผู้คนเห็นว่ายังยืนอยู่ข้างลูกชายและตัวเอง เพราะช่วงที่ผ่านมาเกิดปัญหาขึ้นกับลูกชายและตัวเองหลายอย่าง สุดท้ายคำอธิษฐานก็เป็นจริง และพุ่มพวงได้แสดงปาฏิหาริย์ให้โชคมาแล้วสองงวดซ้อน อย่างไรก็ตาม ต้องยอมรับว่าปาฏิหาริย์คงไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆ หรือเป็นประจำ ซึ่งหากแฟนเพลงหรือคนที่รักพุ่มพวง อยากจะลองเสี่ยงโชคกับเลขต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพุ่มพวง ตัวเองก็ไม่ได้ขัดข้อง พร้อมทั้งขออวยพรให้โชคดีกันทั่วหน้า เพียงแต่อยากแนะนำว่าให้เสี่ยงโชคกันแต่พอดีเท่านั้น เพราะบอกว่าโดยส่วนตัวพุ่มพวงเป็นคนไม่ชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือหวยใต้ดิน และตอนที่ยังมีชีวิตอยู่มักจะแช่งให้เจ้ามือหวยใต้ดินเจ๊งด้วย ซึ่งอาจเป็นเหตุให้พุ่มพวงแสดงปาฏิหาริย์ให้โชคลาภกับแฟนเพลงและคนรัก ขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดออนไลน์นะคะ พบกันอีกครั้งในงวดหน้า โอ้ ไม่ใช่ค่ะ ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ Ghost in Story ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันพรุ่งนี้ค่ะ